ค่ะ สวัสดีค่ะ พันโทหญิงอุดมพร พลศักดิ์ หรือนักกีฬายกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิก ปี 2004 ประเทศกรีซ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬายกน้ำหนักทั้ง 4 คนที่ได้ตั๋วไปแข่งกีฬาโอลิมปิกกรุงปารีสปี 2024 นี้ ซึ่งจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมถึง 11 สิงหาคม 2567 นี้ ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่เต็มร้อย แล้วคนไทยทุกๆคนก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วที่สำคัญถึงแม้คุณจะได้เหรียญไม่ได้เหรียญกลับมา คุณก็เป็นขวัญใจให้กับคนประเทศไทยได้อย่างภูมิใจค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง 51 คนที่ได้ตั๋วไปโอลิมปิกทุกประเภทกีฬา ซึ่งก็เป็นขวัญใจของประเทศไทย แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับประเทศไทย เป็นตัวแทนให้กับประเทศไทยที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงปารีสปี 2024 นี้ด้วยทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถกับที่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็ในนามประเทศไทยทำให้สุดๆไปเลยค่ะ สู้โว้ยค่ะ